พอเรามีเว็บไซต์พร้อมสำหรับการยิง ad แบบ Advanced แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำกันต่อไปก็คือการ ติดเครื่องมือติดตามลงไปในหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะส่งข้อมูลกลับไปที่ Line Ad Platform นะครับ เพื่อที่ว่าในอนาคตเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลเนี่ยมาใช้งานกันในการช่วยยิง ad นะครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้ Facebook ไอกระบวนการที่เรากำลังจะทำกันอยู่เนี่ยก็เหมือนกับการติด ตัว tracking ของ Facebook Pixel ติดตัว Facebook Pixel ลงไปในหน้าเว็บไซต์เพื่อส่งข้อมูลกลับไปที่ Facebook นะครับสำหรับไอตัว Line Ad Platform เนี่ยเขาจะเรียกมันว่า Line Tag นะครับ Line Tag นะโดยที่เราจะติดตั้งเจ้า Line Tag เนี่ยลงไปในเว็บไซต์ของเราด้วย Google Tag Manager หรือว่า GTM นะครับ ก่อนอื่นผมขอมาพูดถึงปัญหาของคนยิง ad ก่อนนะครับ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะซึ่งซึ่งมันจะตอบ มันจะเป็นคำตอบให้ได้ว่าทำไมเราถึงต้องทำการติด track พวกนี้นะครับ คนที่ยิง ad แล้วขายไม่ดีเนี่ยส่วนมากมีปัญหาอะไรกันนะครับ ถ้ายิง ad ขายดีก็คงไม่เรียกว่ามีปัญหาเนาะ แต่ว่าถ้ายิง ad ขายไม่ดีเนี่ย ปัญหามันก็คืออย่างแรก รู้เรารู้อยู่ว่าเรายิง ad ไปแล้วเราขายดีหรือขายไม่ดี แต่เราไม่รู้ว่าที่มันดีหรือมันไม่ดีอ่ะมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ที่เราไม่รู้เนี่ยก็เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอ เราตอบไม่ได้ว่าที่อะไรที่มันไม่ดีล่ะใน ad ตัวนั้น หรืออะไรที่มันดีที่มันช่วยให้ขายได้ เราไม่รู้เลยนะครับ มันก็ทำให้เราได้แต่ยิง ad ไปแล้วก็หวังว่าเออ มันน่าจะขายได้พอคนเห็นน่าจะมีคนซื้อนะครับ พอไม่มีข้อมูลที่ไม่มีประสิทธิพอไม่มีข้อมูลที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันก็วนกลับมาสู่พื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการยิง ad ก็คือเราก็ไม่สามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำได้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้เป็นปัญหาของคนที่ยิง ad กันนะครับ คนที่ยิง ad แบบเชี่ยวชาญล่ะ เขารู้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือเขาจะรู้ว่าที่ขายดีหรือขายไม่ดีอ่ะมันเพราะอะไร จริงๆก็คือต้องบอกว่ารู้อย่างละเอียดถึงขนาดที่ว่าคอนเทนต์ส่วนไหนที่มันไม่ดีนะครับ พอรู้ขนาดนั้นแล้วสิ่งที่ต้องทำก็มีแค่อะไรครับ ก็คือแก้ไขคอนเทนต์ที่มันไม่ดีให้มันดีนะครับ ไอ้ข้อมูลที่มาบอกว่าขายดีหรือขายไม่ดีเพราะอะไรเนี่ยครับ เราก็เปรียบมันได้กับข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งคนยิง ad ที่เชี่ยวชาญเนี่ยจะสามารถเก็บข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมาได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะครับ อยากรู้อะไรก็ทำการเก็บข้อมูลมาได้อย่างละเอียด นะครับ แล้วก็สุดท้าย คนยิง ad ที่เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลที่ดีเหล่านี้นะครับ เอาไว้ไปช่วยเลือกกลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำมากขึ้นได้นะครับ สามารถส่งข้อมูลกลับไปที่ตัวแพลตฟอร์มการยิงโฆษณา เพื่อเอาไปช่วยยิง ad ได้นะครับสำหรับ Facebook เนี่ยมี Facebook Pixel นะครับ ตัว Line เองเขาก็มี Line Tag มาให้นะครับ ก็คือ Line Tag Tracking ตรงเนี้ยที่เราจะเอาไปติดตั้งกันลงบนเว็บไซต์นะครับ โดยที่ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Google Tag Manager นะครับ เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ Google มีให้ จริงๆแล้วเราสามารถติดโค้ดลงไปบนเว็บโดยตรงเลยก็ได้ เพียงแต่ปัญหาก็คือเราจะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าโค้ดนี่มันโอเคหรือยังนะครับ เราก็เลยจะไปใช้ Google Tag Manager หรือว่าเจ้า GTM เนี่ยกันนะครับ มันจะทำให้เราตรวจสอบได้ว่าแท็กที่เราติดไปดีเรียบร้อย ส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ tag manager dot google dot com หรือว่าจริงๆ ลองมองหาลิงก์ใกล้ๆคลิปนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลงมือติดแท็กของ Line Tag ลงบนเว็บไซต์กันครับ พอใส่ ยู อาร์ แอล tag manager dot google dot com แล้วก็มาที่ลิงก์นี้นะครับจะพบว่ามันจะให้เราล็อกอินเข้า Google นะครับ ถ้าเกิดใครล็อกอินอยู่แล้วอาจจะอาจจะไม่ได้เจอหน้านี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ล็อกอินเนี่ยเรากำลังจะใช้ Product ของ Google เพราะฉะนั้นเราต้องล็อกอิน Gmail ซึ่งเป็น Product ของ Google เช่นกันนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปในบัญชี Gmail ของเราได้เลยนะครับ อ่าพอล็อกอินเข้ามาแล้วจะเจอกับหน้าประมาณนี้คล้ายๆอย่างนี้นะอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวเพราะว่าของผมมีไอตัว rubbish bin คือผมเคยมีบัญชีที่ลบทิ้งไปแล้วนะครับมันก็เลยมีตัวข้างล่างแต่ของเอ่อของคนทั่วไปที่เพิ่งเคยทำยังไม่มีบัญชียังไม่เคย track ด้วย GTM มาก่อนก็จะหน้าตาประมาณอย่างนี้ เป็นตัว account ว่างๆตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็ create account เลยครับผมอ่าทีนี้ก็ตั้งชื่อ account ไปนะครับผมก็จะตั้งไปเลยนะทำไปพร้อมกันเลยนะครับ Income in Click Thailand อ่ะเราก็เลือกประเทศนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็เลือกไปเลยนะครับ ส่วน Container ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตั้งตั้งชื่ออะไรก็ได้เอาที่เราแบบจำได้นะครับ Income in Click Thailand อ่ะผมตั้งชื่อเดียวกับตัว Account แล้วก็ตรงนี้คลิกเว็บไซต์นะครับ เว็บนะครับ เราก็คลิก Create ได้เลยนะครับ ตอนนี้คือเรากำลังสร้างบัญชี GTM ก่อนนะครับ เพื่อใช้งาน Product ตัวนี้นะครับ ทีนี้เเขาก็จะให้เรายอมรับข้อตกลงนะครับ ซึ่งก็อ่านไม่ค่อยออกภาษาอังกฤษนะครับ ก็ติ๊กยอมรับอยู่แล้ว ก็จะใช้ก็ต้องยอมรับ แต่ผมจะพามาดูตรงนี้นิดนึงว่าเนี่ยครับภาษามันให้เลือกได้แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษกันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะพาไปจิ้มอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็คลิก yes ได้เลยนะครับ ติ๊กยอมรับแล้วก็คลิก yes ยอมรับข้อตกลงของมันนะครับอ่าทีนี้โอเค มันจะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ ตอนนี้หน้านี้เราจะต้องเอาโค้ดตัวนี้นะครับ ไปใส่ในเว็บไซต์ของเรานะครับเอ่อถ้าใครที่ทำเว็บขึ้นมาโดยการเหมือนกับว่าให้โปรแกรมเมอร์ทำให้นะครับ ก็ให้ให้ให้บอกเขาให้เอาโค้ดตรงนี้ส่งให้เขานะครับก๊อปตรงนี้ไปด้วยนะ paste the code higher ตรงนี้นะครับ เพื่อบอกเขาว่าโค้ดตัวนี้จะไปใส่ไว้ตรงส่วนนี้ตรงส่วน head แล้วก็โค้ดตรงนี้จะไปใส่ไว้ตรงส่วน body ก็ก๊อปตรงนี้ก๊อปนี่ paste ก๊อปตรงนี้นะครับปื๊ดแล้วก็ก๊อปตรงนี้ แล้วก็ก๊อปตรงนี้ก๊อปตรงนี้ส่งไปให้เขาทางอีเมลหรืออะไรก็ได้นะครับ โปรแกรมเมอร์เขาจะรู้นะครับ ทุกคือคือ GTM เนี่ย Google Tag Manager เนี่ยค่อนข้าง universal หรือว่าค่อนข้างมาตรฐานนะครับ คนทำเว็บรับรองได้ว่าติดแท็กตรงนี้ได้แน่นอนนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวเว็บที่มันเป็นเว็บสำเร็จรูปนะครับ เป็น Wix เป็นอะไรก็ตามนะครับ จะจะสามารถติดไอ้ไอ้นี่ได้แน่นอน ถ้าใครทำเว็บที่ติดแท็ก GTM ไม่ได้ ผมแนะนำว่าเปลี่ยนเว็บใหม่โดยด่วนเลยนะครับ คือเว็บนั้นคือห่วยมากนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็ไปติดแท็กตรงนี้นะครับในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งถ้าใครใช้ตัว WordPress นะครับ ก็วิธีการติดก็อาจจะใช้ปลั๊กอินก็ได้นะครับ โหลดปลั๊กอินเข้าไปนะครับ ปลั๊กอินที่ช่วยให้เราติดโค้ด tracking code ลงบนเว็บไซต์ได้ ถ้าใครไม่รู้จักปลั๊กอินก็ลองไปดูในคอร์สสอนทำเว็บนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครใช้ Divi เหมือนที่ผมสอนในคอร์สสอนทำเว็บก็มาที่ Divi แล้วก็คลิกที่ Theme Option ตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีฟังก์ชัน มันจะมีแท็บ integration ตรงนี้อยู่นะครับ ก็จะสามารถ copy code มาวางได้เลยนะครับ ผมก็จะ copy code มาเลยนะครับ อ่า copy มาแล้วก็วางลงไปนะครับ อ่า paste ลงไปนี้เช่นเดียวกัน copy แล้วก็ paste ลงไป อันนี้ผมมีโค้ดอื่นๆอยู่แต่ว่าก็ไม่เป็นไร อ่ะ ผม copy และแยกให้มันมองเห็นชัดหน่อยนะครับ อ่ะ โอเค ก็มีโค้ดที่ต้องใส่ลงไปตรง head กับตรง body นะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ WordPress เหมือนกันไปดาวน์โหลดปลั๊กอินอื่นมานะ ถ้าไม่ได้ใช้ธีมอันนี้นะ ดาวน์โหลดปลั๊กอินที่จะติดตั้ง tracking ลงบนเว็บนะครับ แล้วก็ติดตัว GTM ลงไปนะครับ โอเค พอติดเสร็จแล้วนะครับ ก็กด save ทีนี้ก็กดโอเคตรงตรงหน้า GTM ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเผลอไปกดโอเคไปแล้ว ตายแล้วไม่เห็นโค้ดแล้วทีนี้ GTM โค้ดหายไปแล้ววิธีการคือให้มาที่ตรงนี้คือหน้า dashboard นะครับ หน้า overview นะ overview ของ GTM วิธีการให้มาคลิกที่ admin ตรงนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ตรงนี้มันจะมี install Google Tag Manager อยู่ก็คลิกตรงนี้นะอ่ะแล้วเราก็จะเจอหน้าเดิมนะครับ หน้าโค้ดเหมือนเดิมก็ copy ไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมจะกลับมาที่แท็บเมื่อกี้นะครับ แท็บเรามาจากแท็บ Workspace เนาะที่มันเป็นหน้า Overview อ่ะเราก็กลับไปที่แท็บ Workspace นะครับ ก็จะมีหน้า Overview อยู่นะครับ ก็ผมก็จะเริ่มทำการติดตั้งไอตัว Line Tag ลงไปบนเว็บเลยนะครับ ที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่มันคือการเชื่อมไอตัวอะไรอะไอตัวเว็บไซต์เนี่ยนะครับ เว็บไซต์ Income in Click ของผมเนี่ยนะครับ เข้ากับเจ้า Tag Manager นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราทำงานบน Tag Manager เวลาเราติดแท็กอะไรเสร็จอะเราจะต้อง submit ด้วยนะ แล้วมันถึงจะถึงจะเริ่มเชื่อมกันนะครับผมก็ผม submit เลยก็ได้นะ submit ก่อนเลยแล้วกัน submit ก่อนเลย แล้วก็ตั้งชื่อให้มันเลยว่า GTM เอ่อเอาใหม่ income in click ไอ ไอ แล้วกัน in ไอ ไอ GTM install อ่ะตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกัน ก็คือชื่อก็บอกว่า in income in click เนี่ย GTM install แล้วมาเนี่ยนะครับอ่ะ ไอ ไอ ที ดีกว่า Income in Click Thailand ไอ ไอ ที โอเค ประมาณนี้ publish ได้เลยนะครับ เริ่มแรกเราก็ติดแท็กติด Google Tag Manager ลงไปบนเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ อ่ะตอนนี้มันจะมาอยู่ที่แท็บ version ก็บอกเราว่า เออ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ คืออันนี้เราเพิ่งแค่ติดแท็กเฉยๆ ต่อมาผมจะกลับมาที่ tag work อ่า tab workspace นะครับ คราวนี้เราติด GTM เราติด Google Tag เนี่ยลงไปบนเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมจะติดไอตัว Line Tag ลงไปใน GTM ผมไม่ต้องไปทำอะไรกับเว็บแล้วนะ เพราะเว็บผมเชื่อมกับ GTM แล้ว คราวนี้ผมจะมาทำทุกอย่างที่ GTM นะครับ ซึ่งอย่างแรกก็คือติด Line Tag ก็ให้ไปเอาตัวโค้ดก่อนนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ Line Ad Platform นะครับ ล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาโค้ดโค้ดของของบัญชีของเรานะครับ ก็ไปที่บัญชีบัญชียิง ad ของเราได้เลยนะครับ ไปที่บัญชียิง ad เนาะ ตอนนี้น่าจะเข้ากันเป็นแล้วเนาะอ่ะทีนี้ก็ให้มาคลิกที่ข้างบนนี้เมนูนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว tracking line tag ตรงนี้นะครับอ่ะ ลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็น base code นะครับ ถ้าลงไปต่อก็มันจะมีโค้ดโน่นนี่นั่น เดี๋ยวเราค่อยๆ ไปรู้จักกันในบทต่อถัดไปนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือเราจะเอา base code ตัวนี้นะครับ ไปวางอยู่ใน GTM นะ GTM เราเชื่อมกับเว็บแล้ว คราวนี้เราจะเอาโค้ดของ Line ไปเชื่อมกับ GTM นะครับ ก็คลิกคัดลอกได้เลยนะครับ คือตัวโค้ดอันนี้นะครับ มันมีการใส่ ไอ ดี ให้ ไอ ดี ของบัญชีไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาดูว่าเราเลือกถูกบัญชีหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นอีกบัญชีหนึ่งเนี่ย มันก็จะกลายเป็นตัวตัวโค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว ไอ ดี มันจะเปลี่ยนไป ไอ ดี มันจะปนอยู่ในโค้ดเนี่ยนะครับ โอเค คราวนี้คัดลอกเลยนะครับ กลับมาที่ GTM ของเรานะครับ เริ่มจากนี่ครับ tag กดที่คำว่า tag เลยนะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มแท็กลงไปนะครับ สร้าง new tag นะครับ new tag เนี้ยผมก็จะตั้งชื่ออ่าอันนี้ยังจำได้ไหมลองกลับมาดูที่ Line มันเป็น base code นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะตั้งชื่อว่า line base code อ่า line base code นะครับ แล้วผมก็จะทำการตั้งค่าตัว tag tag configuration นะครับ ก็คลิกคลิกที่ลูกศรอ่าดินสอได้เลย เลื่อนลงมาที่ custom เอช ที เอ็ม แอล อันนี้นะครับอ่ะแล้วก็ใส่โค้ดลงไปนะครับ ใส่โค้ดลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับที่ trigger นะครับ คือตอนนี้เราใส่โค้ดแล้ว เราเราทำการ tag แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้บอก Google Tag Manager ว่าจะให้ track อันนี้เมื่อไหร่นะครับ นั่นคือนั่นคือตัว trigger นะครับ ตัวอะไรที่มันจะไป trigger ให้เกิดการ track ที่มันจะไป trigger ก็คือเหมือนกับลั่นไกวะเนี้ยให้ลั่นไกให้มันเกิดการ track เราก็ต้องมา configure หรือว่าตั้งค่าตัว trigger อีกทีหนึ่งครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับ เออเราจะให้มันให้มันเก็บข้อมูลเมื่อไหร่ เนื่องจากมันเป็น base code base code คือ คือเราต้องการติดให้มันเก็บข้อมูลทั้งเว็บอะทุกทุกอย่างในเว็บ ทุก ทุกคนที่เข้าเว็บอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นอีเวนท์ที่เรียกว่าเป็น page view นะครับ ก็คือใคร view page เพจไหนก็ตามเก็บข้อมูลหมดเลย เพราะนั้นเราจะเลือกอันนี้ครับ ตัว trigger คือ all page page view เนี่ย ใครเข้าเพจไหนก็ตามทุกทั้งหมดทุกอย่างในเว็บเนี่ยให้เก็บข้อมูลด้วย base code อันนี้นะครับ แค่นี้เอง เราก็กด save ได้เลยนะครับ อ่าโอเคพอกด save แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีแท็กตรงนี้แล้วนะครับ แท็กแท็กของ Line ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องไป preview ดูก่อนนะว่ามันโอเคหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองกด preview ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะกด submit เหมือนเมื่อกี้นะ submit ก็คือก็คือยืนยันเพื่อให้มันเริ่มเริ่มเริ่มมีการส่งข้อมูล เรามากด preview ดูตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกที่ preview ได้เลยนะครับ พอคลิก preview เนี่ยมันจะพาเรามาที่หน้า Google Tag Assistant นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับตัวทดสอบนั่นแหละครับ อย่างที่บอกว่าทำไมเราถึงใช้ GTM กันทำไมเราไม่ใส่โค้ดของ Line เมื่อสักครู่ลงไปในหน้าเว็บโดยตรง เพราะว่ามันมัน Line มันมันยังใหม่ มันยังไม่มีเครื่องมือทดสอบเหมือน Facebook อะ Facebook มันจะมีเจ้า Facebook Pixel Helper ตัวนี้ใช่ไหมอ่าแต่ว่า Line ไม่มี มันก็เลยใช้ต้องใช้ GTM เพื่อมาเพื่อมาทดสอบดูว่าที่ติด track ไปมันถูกหรือเปล่านะครับพอมาที่หน้าพอมาที่หน้านี้นะครับ ก็ใส่เว็บไซต์ของเราลงไปเลยนะครับ income in click ของผมนะ in th ผมก็จะ start คราวนี้มันจะพาเรามาที่หน้าเว็บนะครับ ด้วยโหมดที่เรียกว่าโหมด debug นะครับ อ่ะ มาเรียบร้อยแล้ว เป็นโหมด debug นะครับ เอ่อเราจะรู้ว่ามันเราอยู่โหมด debug ก็คือมันจะขึ้นตรงนี้บอกว่า debugger connected นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้น แต่ว่าทำตามมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะ แต่มันไม่ขึ้น debug มันอาจจะขึ้น debugger disconnect หรืออะไรพวกนี้นะครับ ให้รอสักพักหนึ่งนะครับ GTM มันมันไม่ได้เชื่อมต่อกับเว็บโดยตรงนะ มันจะใช้เวลาหลังจากที่เรา submit คราวแรก เชื่อม ตอนตอนเอาโค้ด GTM ไปวางในเว็บอะแล้วเรา submit ทีแรก มันจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ อย่างผมรอสักพักแล้วมันเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ อันนี้ก็คือแสดงว่ามันเชื่อมแล้วนะ อลองลองดูเครื่องหมายนี้นะ สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ แล้วเรากลับมาที่ตัว Tag Assistant นะครับ ตรงนี้กด continue ได้เลยนะ จะเห็นข้างหน้านี่ครับ มันขึ้นสีน้ำเงินเหมือนกัน แปลว่า สอง อันนี้มันเชื่อมกันแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว tag file นะครับ tag file เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันขึ้น tag file แปลว่ามันมีการเก็บ tag แล้วนะครับ ถ้ามันยังไม่เก็บ tag มันจะขึ้นไอตัว line base code ที่เราเพิ่งกรอกไป มันจะขึ้นที่ tag not file ก็คือไม่เก็บข้อมูล tag นะครับ อันนี้แปลว่าเราเก็บข้อมูล ตัวไอ base code ของเรามันเก็บข้อมูลไปที่ Line เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะลองคลิกดู อันนี้คือ summary ทั้งหมด อันนี้คือตัวเว็บไซต์ที่เราเพิ่งเข้าไปที่ที่มันส่งไปให้ในหน้า debug เนี่ยนะครับอ่ามันมีอะไรไฟล์บ้าง มันก็มีตัว line base code ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ก็คือโอเคอ่ะตอนนี้เราได้แท็ก Line ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้ามันถ้ามันเกิดถ้ามันไฟล์แบบเนี้ยแสดงว่ามันถูกแล้วนะ เพราะฉะนั้นทำยังไงต่อครับ ปิดหน้าไอตัว debug mode นี้ไปได้เลยนะ สิ่งที่ต้องทำก็คือทำไงครับ submit ว่ามันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ผมก็จะใส่เอ่อ submit version อันนี้เป็นเวอร์ชันที่สองแล้วนะ เวอร์ชันแรก คือเอ่อที่เราทำไปก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือการกดอะไรอะ กดให้มันเชื่อมกันอะระหว่างเว็บกับ Google Tag Manager คราวนี้เราใส่ line base code แล้วผมก็จะใส่ line base code install อ่าเป็นเวอร์ชันใหม่ ผมตั้งชื่อให้เวอร์ชันนะครับ แล้วก็ publish ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็รอมันสักพักนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเออมันจะมีการส่งข้อมูลไปที่ Line แล้วนะครับ ลองกลับมาดูที่ Line เอ่อตัว Line Ad Platform ของเรานะครับ ผม refresh ทีนึงนะ ดูว่ามันส่งข้อมูลหรือยัง อ่าจะเห็นว่า base code เนี่ยนะครับ สถานะมันขึ้นพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็คือหมายความว่ามันมีการส่งข้อมูลเข้ามาแล้วนะ มันมีการส่งข้อมูลผ่าน base code มาเรียบร้อย แปลว่าเราติด track ได้ถูกต้องนะครับ ก็คราวนี้เราจะมี base code ของ Line อยู่บนเว็บของเราแล้วนะครับ ในบทต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการในการติดโค้ดอื่นๆ ไม่ใช่ติดโค้ดสิ เราจะไม่ติดโค้ด แต่ว่าเราจะติด track อื่นๆ อีกมากมายนะครับ ไปบนหน้าเว็บไซต์หรือว่าหน้า sales page ของเราเพื่อเก็บข้อมูลของคนที่เข้ามาในเว็บนะครับ เพื่อเอาข้อมูลนั้นไปใช้งานทำยังไงเดี๋ยว